สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ และหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรัก ให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเรียกได้ว่าบอกทุกเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะโดยภาพรวมนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีการสิ้นสุด จากบางสิ่งบางอย่าง จะมีการ แตกหักกับบางสิ่งบางอย่าง คือพูดง่ายๆยอมที่จะตัดใจนะคะและที่สำคัญท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนเป็นเดือนที่จะมีคำว่าสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโชคดีเรื่องของการเงินการงาน นะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอย่าไว้ใจคนง่ายจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่า คือพยายามอย่าพูดหรือระบายอะไรกับใครให้ใครฟัง ให้เก็บเรื่องสำคัญสำคัญเอาไว้กับตัวเองหรือพูดง่ายๆพูดให้น้อยทำงานให้มากขึ้นอยากทำอะไรให้อยู่แบบซุ่มนะคะอย่าเปิดเผยแล้วจะส่งผลดีกับตัวท่านโดยภาพรวมเป็นเดือนที่ดี หลายเรื่องเลยทีเดียว ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้แต่เรื่องของความรักนะคะ เอาละค่ะเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านกันบ้างอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะการงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านจะสิ้นสุดกับบางสิ่งบางอย่างท่านใดที่กำลังตกงานว่างว่างงานหรือว่ารองานอยู่ ถ้าท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไปท่านจะมีข่าวดีได้งานทำ หากทำอะไรแข่งขันกับใครก็มักจะสำเร็จนะคะถ้าท่านมีการสอบชิงทุนสอบ เข้าเรียนสถาบันดังๆ สอบแข่งขันประมูลต่างๆท่านจะชนะคู่แข่งค่ะ จะมีคำว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นสิ่งเก่าๆจะจบไป นะคะได้เริ่มต้นใหม่และเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับท่านโอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น คนจะจับจ้องมาที่ตัวท่านคนจะคือพูดง่ายๆจะมีแสงส่องมาที่ตัวท่าน จะมีคนมอบหมายงานใหญ่ๆให้ท่านรับผิดชอบนะคะหรือจะได้ทำงานกับองค์กรที่ดีเป็นองค์กรที่ใครก็อยากทำเหนือสิ่งอื่นใดนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่งานของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ งานมีทั้งงานประจำที่เพิ่มขึ้น และจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่น และท่านก็ช่วยได้ด้วย ท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ท่านใดที่เป็นหัวหน้าทีม นะคะ ท่านใดที่เป็น เป็นผู้บริหารเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะคุมลูกน้องได้ พูดคุยอะไรไปลูกน้องก็ยำเกรง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่เห็นตรง ทำอะไรที่ตรงไปตรงมา วาจาเชื่อเฉือน ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องท่านก็พร้อมที่จะพูดทันที ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูด ระวังคำพูดจะทำร้ายจิตใจคนฟังนะคะ และระวังคนจะเข้าใจผิดในคำพูด ท่านอยากจะตักเตือนแต่คนฟังคิดว่าท่านบ่นท่าน ไม่ชอบเขานะคะ และอย่าไว้ใจคนง่าย ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังโดนหักหลัง จะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้น ถ้าคิดที่จะทำอะไรก็ตามอย่าไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด อย่า อย่า เขาจะนำความลับของท่านไปเปิดเผย เขาจะนำความลับ เขาจะนำคำพูดของท่านไปบอกต่อ และที่สำคัญ ระวังโดนใส่ร้ายใส่ความท่านไม่ได้ทำ เขาจะหาว่าท่านทำ ท่านไม่ได้พูด เขาจะหาว่าท่านพูด ระวังโดนขโมยผลงาน การทำงานต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ อย่าประมาท ถ้าท่านระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ได้ บอกเลยว่าท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านจะโดดเด่นเป็นเดือนที่มีข่าวดี มีการเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ในเรื่องเงินเงินทองทองของท่านกันบ้าง เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่การเงินของท่านยังคงเข้ามาดีนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนมักจะได้เงินจากตรงนั้น มีโอกาสได้เงิน ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะ โอกาสใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามาหา คือพูดได้ง่ายจะมีคำว่าคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตาในเรื่องของการงานและการเงิน ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะคะ แม้แต่ท่านนั้นถ้าตั้งใจว่าอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้ และคนคนนั้นเป็นคนที่ท่านไว้ใจและเชื่อใจนะคะ เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ บุคคลคนนั้นจะช่วยเหลือท่านได้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนที่เพื่อนสนิทก็ได้นะคะ คู่ครองก็ได้นะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะสำเร็จนะคะ วาจาโดดเด่นนะ ให้ท่านใช้วาจาในมุมที่ดีๆนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ พูดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ พูดแล้วท่านจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ อย่าพูดในสิ่ง คือพูดได้ง่าย อะไรที่พูดออกไปแล้วคนอื่นจะเสียใจ เงียบจะดีกว่านะคะ ทีนี้การเงินของท่านคือพูดบอกตามตรงว่า ยังคงเป็นเงินหมุนท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในครอบครัวจะเพิ่มขึ้นจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซ่อมนั่นซ่อมนี่นะคะบางท่านซ่อมบ้านซ่อมรถมันจะมีในรูปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีคำว่าคาดไม่ถึงมีคำว่าปุบปับฉับพลันเข้ามามีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าท่านจะช่วยเหลือใครก็ตามในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็ขอให้ท่านนั้นคิดให้ดีๆแล้วค่อยช่วยเหลือนะคะ อย่าใจดีจนเกินไปมันจะเป็นคือพูดได้ง่าย ระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดช่วยเขาไปแล้วเรากลับลำบากทีหลังหรือไม่ก็เสียใจในภายหลังนั่นเองนะคะ ด้านความรักของท่านกันบ้างคนโสด ความรักในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักของท่านนะคะอยู่ในช่วงที่มีเสน่ห์นะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละแต่ว่าท่านไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของความรักหรอกชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นหาก ท่านกำลังมีเป้าหมายบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือกำลัง คร่ำเคร่ง กำลัง แอบซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่จนไม่คิดถึงเรื่องของความรักแต่หากมีคนคุยอยู่แล้วก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะไม่ไม่ค่อยหวานแหววหรือว่าหวือหวาอะไรมากสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ รายจ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงนะคะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักแต่ให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึงเพราะท่านปากไวระวังคำพูดที่พูดออกไปแล้วคู่ครองจะเสียใจโดยภาพรวมชีวิตคู่ไปได้เรื่อยๆนะคะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะสุขภาพของท่าน ในช่วงเดือนนี้นะคะขอให้ท่านดูแลและรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะเพราะว่าท่านทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนมีเรื่องต้องทำอยู่ตลอดเวลาหรืออาจจะมีเรื่องให้ท่านต้องคิดอยู่บ้างให้ท่านระมัดระวังอาการนอนไม่หลับแอบคิดเยอะคิดมากนะคะ ระวังอาการปวดหัวระวังความดันกำเริบดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าประมาทด้านสุขภาพในด้านของการทำบุญถ้าท่าน มีโอกาสได้ทำบุญก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือบริจาคยารักษาโรคก็ได้นะคะจะเป็นการดีสำหรับท่านมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ